เขาตะโล
แมน ปากทางเข้าเขาตะโลมองเนี่ยเคยมาเด้
มาแล้ว
เหรอ
ตะกี้
เขามาหลายรอบอยู่
ตะกี้อ้อมแขกมาดิ
อันนี้เดี๋ยวมันไม่พอ
รอ ตื่นเต้นเราเคยมาครั้งหนึ่งพัทยาวงใหญ่
โตเกียวไม่เคยมาตรงนี้เคยมาตรงไอ้คอนโดน่ะ รถบอลไหนเนี่ย
กุญแจอยู่ไหน
มีแทม
ให้เขาก็รวด
วันนี้ไฟเพิ่มหลายบ่ไฟ
ถามว่าเพิ่มหลายปอกับหลายอยู่ จอเราเป็นไง 100% ยัง 100% เราบอก 100% ไป
อะไร
100% ไป
เนี่ยครับเหลือ6 บาทเท่าไหร่กันเหลือ4 บาทไล่ระบบเรือ
อ๋อแต่มือไหนมือว่าน นอนพักนอนอยู่ใส่
เตียง
พักนอนอยู่ใส่มือขึ้น
ก็มาเรื่อยๆน้ำปั๊ม
โอ้
นอนปั๊มเนี่ยนอนแต่ของมา บาง
อ๋อนี่เวทีเราตัวนี้ แม่นบอเพราะมันมีอย่างนี้ไง
ใช่
มันมีอันเล่า
โอ้นี่ใส่ยังไง
แห้งมันแห้งตาย
วางไหน
เขาเป็นมีแต่สติกเกอร์ขึ้นอ่ะ
อ๋อใครดูอยู่คอมเมนต์หน่อยครับ
มันเป็นแบบมัน
ใครดูอยู่คอมเมนต์หน่อยครับ งานวันนี้อ่ะเบนซ์โปรโมทขายตัวหน่อย ขายตัวออนไลน์
เก็บที่บ้านเด้อ อันนั้นขึ้นไหม
เอาอยากไปดูพะนะ
ไอ้บอบ่เห็นอันนี้บ่เห็น
มืออาชีพมากมีแบบไฟมีไมค์มีอะไรใด
ฟินขับ
ๆฮะ
ฟินขับ อันนั้นคือฟินแลนด์ เยอะมาก
ขอให้บิ๊กแตกขอให้รวยรวยรวย
มาม่าไว้ถูก
กูเตะปากเมื่อกี้ขึ้นเป็น
กระดูดบอก
คือโดดขึ้นเป็นจุดหนึ่งแม่มันนี่ ก้อนใบแท้ เอาไปฝากป้า
มือกีตาร์สาวหน่อย
ละเห็นว่าอายผู้หาย น้องอย่าไล่ดอกอายหนี เห็นหำดำปีปี เอาวันนี้ทีมอะไร
ได้แม่
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวไป
มื่อนี้ไม่ใช่คนนาย
วันนี้เหรอครับ วันนี้มา6 คนครับ
ผมมาเยอะมากเลยว่าจะมาแค่4 5 6 คนเยอะอยู่นะ
ถ้ามาเพื่อนก็จะเป็นดอกกระแบงอะไรเป็นอะไรใจก็ลอยใจก็ลอยอะไร
พรุ่งนี้ไลฟ์สองทีมพร้อมกัน
หรอ
ดอกกระแบงน่าจะอยู่ของบอส
อืม
น่าจะได้ไปอยู่ของ พี่บอย
พรุ่งนี้ประชันหมอลำใจเกินร้อยอีกละแต่พรุ่งนี้พี่แอนอรดีมานะ พรุ่งนี้พี่แอนอรดีมานะครับ แดนเซอร์บล็อกเลยไหม มาเดียว แดนเซอร์บล็อกเลยไหมแดนเซอร์ล่ะ
กำลังขึ้นมาเล่นข่าวเพลงก่อน
เสีย
ข่าวเพลงแรก
เพลงอะไร
น้ำหน้า
ไม่ต้อง คือแบบรีโอมา ตรงซ้อมรีโอกับมันนั่นบอง
เอาสิจันทู จันทูลองหาสายเบิ่งก็ได้เพราะว่า
เอาไหนก่อนเอาไหนสำคัญก่อน
ร่างที่อาจารย์ด้นล้ออัน
ซาวนะปัญญาเพราะเขาเล่นอยู่แล้วเพลงเนี่ยเขาเล่นอยู่แล้ว
ฟังกับ อาจจะมีสายนะ
ไม่ต้องซาวแค่ เขาพร้อมอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมให้เกียร์ขึ้นไปหาครับ
ทดสอบ
เปลี่ยนสายไลน์ เปลี่ยนสายไลน์เบสเอา
ขอไม่มีอีกเลยไหม
เดี๋ยวผมดูไว้ให้ก่อนเด้อ
แดนหญิงขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะแดนหญิงขึ้นมาเลย สมน้ำหน้านะคะใส่ชุดใส่วิกขึ้นมาเลย
นี่ ไฟตัวเกี่ยวสู่ไฟพยานฟินแลนด์บอ ซื้อมา10 ดอทเลยนะครับอะไรเนี่ยไฟอันนี้
ไปดิกับพี่
สาม
ชื่อ
ไหนเล่นเวอร์ชันของเราใช่ครับ
เวอร์ชันยาว แมนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะซ้อมนะครับมีของลีโอเนาะที่มาลำเพลินแทนน้องซีแกรมแล้วก็ โชว์ของ กล้วยเป็นกำมลเป็นส่วนอำนาจตัวเองซึ่งมีลงศูนย์ต่อจากเพลงสเลนบองสเลนบองจบปุ๊บก็ต้องเบาหลาย
เบรกนิดหน่อยแล้วก็ไปเลย
กระจบเพลงกับแต่แรกๆกับลงศูนย์เขาเกินเลยแล้วเห็นมันมาหัวให้เลยสินะอย่าให้เบรกโดนกล้วยนั่งเบาดู
ห้ามศิลปินเบาดู
ไอเค
ศิลปินหญิงเบาดูแห้งช่วงนี้
เบิ่งสายเนี่ย มีสายบ่ XLR จะขึ้นบ่ พอดีเธอเจเปลี่ยนไลน์ของเบียดจักจี
ถ้าศิลปินพูดอยู่ให้มือกลองตึ๊บโป๊ะตึ๊บโป๊ะได้เลย
อันนี้แต่งหน้าหรือเรื่องอะไรใช่ไหมขึ้นหน้าขึ้นมาเถอะ ขึ้นมาเลยเด้อขึ้นมาซ้อมก่อนเด้อมันจะไม่ทันเด้อ
หรือว่าสั่นกัน เดี๋ยวหาเบิ่งอยู่รักวัดกันเด้อ
เดี๋ยวคนสีมากก่อนเด้อลูก
เดี๋ยวเจรับไปหาด้วยครับ
ถ้าเอาออกนี่ตาแตกเลยเนี่ย
เจรับไปหาสายไฟ
อะไร
เตรียมตา
วันนี้มีโชว์ใหม่นะครับ
เอาไปเป็นระเบียบเดียว
ใส่ชุดขึ้นมาเลยนะแบบจะได้เห็นภาพ
Blocking บนเวทีเลยไปยืนเลยว่าใครอยู่ตรงไหนไปยืนเลยไป
ใส่วิกระวังหลุดด้วยวันตอนแสดงจริงนะ
ใช่ต้องดูด้วยติดวิกตรงไหนยังไงแล้ว
เพราะว่ามัน
ใช่ วิกหลุดปรับ100 บาท
บัตรเท่าไหร่ ไปดูหน้างานปะ บัตรเท่าไหร่200เหรอ
ตอนนี้มาสองคน แดนเซอร์หญิง สมน้ำหน้า10 9
อีก40 นาทีมัน
8
เดี๋ยว2 ทุ่มเด้
7 6 5 4 3 2 ยืน
สวัสดีครับ
น้องยืนตรงไหนอย่างไร
แอดมินเหรอนี่แอดมินเหรอนี่ อันนี้คือหน้าตาแอดมินนะฮะ
แต่มา
เปิดเผยตัวตนแล้ว
จริงเลยค่ะ
หน้าตาแอดมินเพจพระประแดง
ยังไม่ได้บอกพี่เลยใช่ไหม
มาถ่ายไปลงไข่แล้วบอกไข่มาหาเนี่ยสิ
ฮะ
เห็นไปเที่ยวไหมไอเห็นไปเที่ยวเนี่ย
หน้านี้
มาถ่ายพี่มาถ่ายพี่
เรื่องหน้านี้
เออ
อยากลองชิมกันไหมวะ
แต่กำลังมาเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะมา เดี๋ยวจะว่ามันจะว่าไลฟ์สดนะ
อ๋อ
เวอร์ชัน3เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มือมันคือมันไหนเป็น
ง่ายครับ
ยืนเลยยืนตำแหน่งจริงเลยค่ะยืนตำแหน่งจริงเลย
บ่มันเลยหรอ
ยืนไปด้วยใส่ไปด้วยหันหน้าออกไปดีเลยไป
มึงจับหนามันดิ
ที่แม่น กระบอกมีอะไร
ตำแหน่งจริงให้พี่ดูหน่อยตำแหน่งจริงให้ดูหน่อยจ้า
วันนี้มีโชว์ใหม่นะพี่น้องเด้อ
สบาย งง
วันนี้มีโชว์ใหม่ ขายบ้านในเบ้นปลาหมุดไป
พักแล้วครับ
วันนี้ EP เท่าไหร่
สองชั้นขึ้นข้างบนหรือเปล่า
83ครับ
EP 83แล้วนี่นะ EP ที่83คนเยอะแน่นอนจ้าเขาบอกก็ลุ้นอยู่ว่าจะมี
ลองซิลองซิ
คนกลับมาจากบ้านแล้วมั้ง
ครับมาแล้ว
วันนี้ไฟเต็มร้อยนะว่าเราไปซ่อมไฟมาแล้วหลังจากที่ รถไฟประสบอุบัติเหตุเนาะแต่ คนที่เขาขับรถไฟของทีมพี่ต้อมอ่ะตายแล้วตั้งแต่วันนี้ ต้อมเศร้าน่ะตายแล้ว
เอาเสียบ่
ตายบางชั่วโมงก่อน
เอา
ก็ที่ว่ารถความเลย
นายกระดานไปไม่ได้บอกที่ไหนมัน
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าต้อง
เพราะเราตายแล้ว
ก็
เกิดเจ็บตายแต่อุบัติเหตุมันพรากชีวิตคนจริงๆนะ
โอเคพร้อมไหมคะ
การหลับนอนสำคัญมากๆ
มียตินะ
เริ่มเลยไหม
แค่ตีเอามันไปแล้วไปละ
ใช้จริงนะจะได้ทดสอบว่าท่าไหนมันจะบิ๊กหลุด
พูดเลย
ปากทาง
ออกใหม่ปึ๊บ
เข้าเขาตาโล
กล้วยพูด5 วิแล้วส่งเข้าเลย
ปากทางเข้าเขาตาโล
ได้หมด ไปเมียสเลนแล้วไม่ต้องพูดสเลนแล้วเข้าก่อนเลย
แมนซาเลียนแล้วไม่ต้องพูดซาเลียนแล้วเข้าก่อน
ล้างมาเบิ่งกันแล้ว
ไปเลยค่ะ
มันตลอด
บอก เขาแบบมาเที่ยวแล้วเขาเห็นพอดีเขาเรียกว่า
เนี่ย
มาเบิ่งว่า
เขายังอยากเบิ่งแล้วเนี่ย
บอสบิ๊กขึ้นกี่ทุ่มบอสบิ๊กขึ้นมา5 ทุ่ม
ไหนแดนเซอร์เข้ายังไงเข้ายังไง5 4 3 2 มา ทำไมฝั่งนี้ขึ้นข้างบนแล้วฝั่งนี้ไม่ขึ้นข้างบนเลยเอาดีๆเด้อไปเอาใหม่เอาเพลงจริงเลยไป
สวัสดีครับ วันนี้กีรังจ้ะแม่ วันนี้กำลังเหมือนมันนอกเข้า
ลองดู
เอาพ่อดอก เจ้าขายจริง
ซ้อมเหมือนจริงนะคะซ้อมยังไงได้อย่างนั้นนะคะ
เจ้าขายจริงเอาพ่อดอก บัตร200 บาท ไปแอบดูโชว์ใหม่คืนนี้ดีกว่าปะ
ตบมาเลนตบมาเลน
เมื่อกี้ว่าจะไปข้างหน้าพันหอดข้างหน้าอยู่
ฮะ
ว่าจะไปเบิ่งใครบัตรพันหอดใครบัตรอยู่
โชว์ใหม่นะครับทุกคน โชว์ระหว่างนี้พูดอะไรได้นะ ให้ดูทรงผมได้ซูมได้
แล้วเห็นว่าน้องหัว อย่าเฝ้าใจ หันหนี แล้วเห็นว่าดำปีปี อย่าเฝ้าขี้ดอกเฮือกาย ขอเว้านำแน่เด้อทางอายยังมี บ่แน่ น้อง
เตรียม
สมน้ำหน้าตัวเองกันละกันค่ะช่วงนี้
รูปแต่เสือรูป เอเนจีเขาเลิศนะอเลิศอเลิศเหมือนแม่จีนนะ เล่นหูเล่นตาเล่นคอ
ผู้บ่าวเดี๋ยวนี้สาวผู้หา
โชว์ใหม่ต้อนรับพัทยา
เฝ้าน้ำอายอายบ่มอง รู้เบิดบ่ว่าดี
ถูกคือบอลโลกจังหวะ
น้องมาบ่มองน้องแฟนเจ
เต้นไปเรื่อยๆเร็ว
ต่อ
ตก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 น้ำหน้า
ต่อลูก
อยากเป็นบ้าเขาเอง ทางที่ลีอ่อนอ่อนมาที่ตอนแรกเขามีตอนทางเปล่าบ่แค่ คนจนแล้วมีกันทางตายังบ่อยู่คนจนแล้วมีกันทางตายังบ่อยู่โตใจแล้วบ่สู้เจ็บคำบ่สู้เจ็บมันล้นหนักความยังไงเจ็บมันไหนกันทนได้เขามีป้ายสีแดงเขาเงินและมีบ่เอิญหากก็มีคน เกิดมาใจคนเอาดอก งามใจอายบ่โต
แต่งหน้า
โอ้จนอยากน้องอายบ่บอก
อีฝั่งน้องงงกันไปหมด
ใจที่ขาดที่ก็เรา และก็เคยเอาใจ
ผู้เอกโชว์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 
บอกทำไมเดินตามไปเอาใจเขา
โชว์คุณโชว์อยู่ไหนจ๊ะ
เอิร์ธมาหรือยังเอิร์ธ
แฟนบอกหน่อยก็ยังเอาคื ไปยิ่งหัวใจแฟนบกน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ่งหัวใจนิ้วใจใสก็ยังไปไหวพอแค่ใส่แรงค่ะพ่อแม่ฮักกันไปเลยมันจะบ้ากันในวันที่อายผู้มีความหมายว่าน้ำดอก
คนคุมโชว์เด้อมาเด้อมาเบิ่งลูกเตะเจ้าของเด้อ
ว่าน้ำ
แม่จีนจินตนาก็ต้องคือแต่สมจริงเนี่ย
ตุ้ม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 น้ำตา ไหลบนหาดทิ้งนอน
ไปต่อไปต่อ บ่ต้องทำแอลเจทีก็ต้องทำแอลไปต่อ
แต่ เคยเอาใจ พ่อทำไมเลยเล่าหันไปเอาใจเขาแทน แฟนบกน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ่งหัวใจแฟนบกน้อยก็ยังเอาคืนไปยิ่งหัวใจนิ้วใจใสยกไปรวยพอได้ใส่แรงค่ะพ่อแม่ฮักกันไปเลยมันจะบ้ามันในวันที่อายผมมีความหมายว่านั่งดอกว่าน้
ไม่ถือไง
พี่เอิร์ธไปไหนอ่ะพี่เอิร์ธคนนำตาที่หนึ่งโอเค เอาเบิ่งกันแน่จ้า ลองต่อไปลองอะไรคนละเพลง
อ่ะตอนนี้มี5เพลงอยู่ในนี้
ไม่เพราะสับสนเพลงพอหรือเปล่าฉันภูมิใจหรือเปล่า
จริงเหรอ
อันนี้สงสารก็เลยไม่เล่นเท่าไหร่เอาไว้วันพรุ่งนี้ ไผ่สีเบ้าแล้วก็ไผ่สีมากระซ่าแบบว่าว่าแบบ แบบไม่ได้เอามากินก่อนได้
ถ้ามันง่ายนะแต่มันไม่สะใจอ่ะ
เอาไปหลังตี
ออกไหมมัน เอาต้องจำให้ได้แต่มือดีมือแรงให้แต่ต้องแบบ
ไม่เลย
หมดงามบ่
บ่ต้องยืนอยู่หลังกล่อง มันในเหมือดอยู่กลาง
กับ อันท่านี้คืออะไร เล่นหน้าเล่นตาใช่ไหมเล่นหูเล่นตาใช่ไหมต้องเล่นนะ
โอเค
การเล่นหน้าคือหนึ่งในท่าถูกต้องไหม
หนึ่งสองสาม
เจ้าสีเดช หน้านิ่งไม่ชัดเห็นคำบ้าเลย
ตรงๆเนี่ย
ไปเลย อ่ะ blocking ใหม่อีกรอบไหม
เดี๋ยวเอาล็อกที่ก่อนเก็บลายก่อนแล้วหน้าก็เอาลายก่อนตอนนี้
ไงปะ
รถเลย โคตรพี่น้อง
พ่อไม่ต้องไป
วันนี้ใครอยากดูกลุ่มปิดเข้ากลุ่มเลยนะ
มันคืออันนี้บ่ขึ้นหมดแต่ว่าอันเครื่องคือหมด
ขึ้นอยู่เด้ ตัวตะกอมต้องขึ้น
อันเนี้ยคอมเมนต์บ่ขึ้นไงบ่ขึ้นเขาคอมเมนต์
บ่ขึ้นต้องนี่
คำมันไปอีหลีเลย
มาถึงพัทยาแล้วจ้า
ก็บอกว่ามันหลุด
เออมัน
เน็ตหลุด
หรือว่าเอาข้างล่างเข้าข้างในดีกว่า แม่
ปากทางเข้าเขาตา
ได้ปะนะ ยืดป่วย
เออขึ้นแล้ว
ตลาด
ตลาดนี่มันเป็นร้านนี่
ตลาดนี่
สวน ทันไหม
บ่เห็นว่ามันตลาดหยังบ่เห็นเลย
หรือว่า
200ไผสีเบิ้งพะนะ
เอา
ขนาดเพิ่งมาแรงดิล่ะ
เอามาแรงเด้อบ่สูดอกบ่สูดเขาเป็นคนปกติแล้ว เบอร์ชันตะกี้ มึงก็อย่าเบิ้งที่ละบักกอก
แล้วได้สวนอีกไหมตอนสุดท้าย
เขาขาย250 บาทเขาจะขายดีขายเป็นซีซ่าหาล้านกว่า เวอร์ชันเป็นคนดี
ลอง
เอาก็รอดูตอนเย็นนะครับที่200 บาทจะมีคนดูหรือเปล่า
อย่าลืม
รอดูตอนเย็นนะ
เสียงสองเสียงสอง
เรื่องเลยนะแบบ ที่เรียนมาอย่างนี้ไม่ได้นะ สอง ก็เหมาะสำหรับคนที่เขาอยากดู ถ้าเวอร์ชันแบบไม่ดี เขาเบิ่งเรื่องของมึง
ไปแต่งแล้วเบิ่งกัน
บัก999,000เติมบาทหนึ่ง
ไปยัง
เบิ่งเอา
อันนี้เป็นเลยนะแบบว่า
สวัสดีจ้าเห็นไหมล่ะ
1,000กับเบิ้งนี่เห็นบ่นี่
มือมาต้องไป
อันนี้ FC ตัวยงเจ้าเบิ่งเจ้าจะหาคนแรก
บอกมาเชิญเชิญ
หาคนแรก
หาคนเลย เสียงบอสเบาปะนะ
แม่มา
เดี๋ยวฟังก่อน
คนฮักเจ้าคือยังนี่
บอกยุติ
ก็บอกนะมันดังอยู่
อันนี้เยอะเลยนะ
ถอดเข้าใหม่ถอดดึงเข้าใหม่
ตอนนี้ก็เป็น
แม่นบอกสวัสดีครับถ่ายรูปไหมครับเชิญเลยครับ
มาพี่
มาก่อนได้ก่อน
เดี๋ยวมาก่อนได้ก่อนเด้อเดี๋ยวให้ข่อยเฮ็ด วิดีโอแน่นี่พยาบาลฟินแลนด์อันนี้ FC โออิชิ เบิ่งพยาบาลฟินแลนด์แต่หาคนแรก เจ้าทุกมือนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่
ขออนุญาต
ได้เลยครับ ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่
อย่าเฝ้า
แม่เป็นหมู่กับยายนงอยู่
บ้าโอ้
จ้า สนิทจนว่ายายนงโทรคุยกันตะกี้น่ะ
อย่าเมาที่ดำตาย ขอเว้านำในเด้อเธอ อายยังดี
ขอบคุณนะครับ แม่สวัสดีครับ ไม่สบมาสะดอก
ฮะ
ไม่สบมาสะดอก
มา ปล่อยหัวก้อมกลับจากสารคามวันนี้มาฝากลูก
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณหลายๆเธอทิ้งเงินโอนมาให้นะจำได้ปะ
จำได้
เออดีใจด้วยนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ดีใจด้วยนะที่ได้ไปกอดลูกวันนี้ลูกสาว
<laughs> อันไหนอ่ะเขาไม่อันไหน ขอบคุณนะครับ
ที่แกมมาเตะ
ล่า
เออเห็นอยู่
ลีโอคือแอน
โอเคมวนอีกแล้ว
ทำโชว์ใหม่วันนี้
สู้ๆเด้อโลเด้อสู้ๆ
ครับ
เป็นกำลังใจให้
ครับ
อยู่น้ำกันโอเค เป็นเอ้ย
ฮึบ จวดมากวันนี้ เครื่องเสียงจวด <laughs> ฮะ อีออดเอิร์ดเตะขนาดไหม
ช่วงนี้เป็นฤดูเลยนี่ชน ไปถามบอ สัมผัสบอ ภาษาอังกฤษไง มาลองไปเบิ้ง ลองภูมิ ถ้าพี่เล่นนี่ไปเลยเลย
ที่มาจากเบลเยียม
อะไรอะไร เนี่ย